กราบสวัสดีพี่ๆและเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับ money PS นะฮะ วันนี้เราก็จะมาทำการถอนเงินนะครับ หรือมาทำการอัปเดตในของตัวแอป GoNovel ถอนเงินเข้าในของ True Money Wallet จำนวน สองร้อย บาทนะครับ ในของตัวแอปนี้ ก็ไม่เคยเห็นใครรีวิวแล้วนะ ในของตัวแอปนี้เท่าไหร่นะครับ วันแรกวันนี้ผมก็เลยจะมาทำการอัปเดตดูว่ามันยังจ่ายเงินกันอยู่ไหม เพราะฉะนั้นเราไปทำการถอนเงินกันเลยดีกว่า ก็ทำการเข้าในของตัวแอป GoNovel กันเลยนะ แอปนี้ผมเคยทำการรีวิว แล้วก็ทำการถอนเงินสมัครต่างๆแล้วนะสำหรับใครที่ติดตามผมมาก็จะเห็นนะว่าผมทำการถอนเงินได้จริงนะฮะ แล้วก็การสมัครต่างๆนะครับ เป็นที่เรียบร้อย เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะเลยจะมาทำการอัปเดตการถอนเงินว่ามันยังจ่ายเงินกันอยู่หรือเปล่าในของแอปอ่านนิยายนะครับ ดูวิดีโอนี่หรือซื้อหนังสือต่างๆนะฮะ เงินรางวัลการเชิญเพื่อนนะครับ ผมก็ถึงขั้นต่ำในการถอนเงินแล้วนะ อันนี้ก็เข้ามาก็รับเหรียญเลยนะ โอเค ก็มาตรงที่หน้าของฉันกันเลยนะครับ นี่เลยมาตรงที่หน้าของฉันนะ อ่าผมมีเหรียญก็ตามนี้เลยนะครับ ส่วนการถอนเงินก็ถึงขั้นต่ำในการถอนละก็คือ สองร้อย บาทนะครับ การถอนเงิน ให้เราทำการกดจากตรงนี้จะไปได้เลยนะ เมนูในการถอนนะมันจะอยู่ข้างบนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเรากดเข้าไปทำการถอนได้เลย และก็จะพาทุกคนไปดูนะของประวัติการถอนเงินของผมเลย ประวัติการถอนเงินของผมก็อยู่ข้างบนนี้เลยนะครับ นี่ก็ให้ทุกคนไปดูกันก่อนเนาะในของประวัติการถอนเงินนะครับ กดเข้าไปดูได้ และมาตรงที่บันทึกการถอน นี่ผมเคยถอนเงินไปแล้วนะ ครั้งแรกก็คือทดสอบการถอน ห้าสิบ สตางค์ หก บาท สาม บาท สิบ บาท และก็ สองร้อย บาท และ สิบ บาทนะครับ เห็นไหมผมก็ถอนมาแล้วนะ สองร้อย กว่าบาทเลยนะฮะ และวันนี้ก็จะมาถอนอีก สองร้อย บาทนะครับ ดูว่ามันยังจ่ายเงินกันอยู่ไหม เพราะว่าไม่ได้ถอนมาค่อนข้างนานพอตัวเลยนะในของตัวแอปเนี่ย เพราะฉะนั้นเราจะมาทำการถอนเงิน แต่ก่อนที่เราจะทำการถอนเงินผมขอทบทวนอีกรอบนึงนะครับสำหรับการถอนเงินนะฮะ ก็คือว่า ตอนที่เราถอนเงินน่ะเขาจะบอกให้เรารอภายใน เจ็ด วันนะครับ เงินถึงจะเข้านะ วันเสาร์อาทิตย์มันจะไม่นับนะครับ แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์เขาจะไม่นับนะ เพราะว่าเขาอยู่ทำการนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมถอนในของวันจันทร์เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์หรือว่าวันหยุดอ่ารัฐธรรมนูญต่างๆเนาะ ก็วันนี้เขาจะไม่จ่ายเงินนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะจ่าย วันพรุ่งนี้ต่อไปนะครับ เจ็ด วันนะครับ ต้องรอดูว่ามันมันจ่ายวันไหนนะฮะ กดไปตรงที่ สองร้อย บาทนะครับ การถอนเงินนะ สิบ บาทเราต้องใช้คูปองด้วยนะครับ สมมุติว่าผมจะถอน สิบ บาทนะครับ ต้องใช้คูปองด้วยเพื่อทำการถอนนะครับ แต่ถ้าเราถอนหนึ่ง สองร้อยเข้าไป สองร้อย ขึ้นไปเนี่ย มันจะไม่ใช้คูปองนะครับ ใช้เหรียญเท่านั้น โอเค ก็ทำการกดถอนตอนนี้เลยนะครับ สองร้อย บาทนะครับ ถอนตอนนี้เลยนะครับ สำหรับใครที่ถอนครั้งแรกมันก็จะมีช่องให้เราใส่ในของ เบอร์โทร True Money Wallet เพื่อรับเงินนะครับ ส่วนใครที่ถอนมาแล้วนะครับ มันก็จะหรือว่าใครที่ผูกไปแล้วมันก็จะขึ้นมาเลยนะฮะ เราก็ทำการกดส่งเข้าไปได้เลยนะฮะ กดส่งเข้าไป นี่เขาบอกว่าถอนสำเร็จแล้วนะครับ รอตรวจสอบนะครับ ไปใน หนึ่งถึงเจ็ด วันนะให้เรารอประมาณ เจ็ด วันนะ วันนี้ผมถอนก็วัน รัฐธรรมนูญนะครับ เงินก็จะยังไม่เข้า เพราะฉะนั้นนะครับ เราต้องรอประมาณ เจ็ด วันนะฮะโอเค เราทำการถอนเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูในของประวัติการถอนเงินกันได้เลย ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นในของประวัติการถอนเงินเหมือนเดิมเลยนะฮะ ก็ประวัติการถอนเงินเข้ามาเมนูเดิมๆเลย นี่สถานะของผมก็คือ สองร้อย บาทนะครับ รอผมถอนในของวันที่ สิบสอง เดือน สิบสอง นะครับ เวลา เก้าโมงสี่นาที นี่เลยก็รอในของ สองร้อย บาทในของตัวแอปนี้ อ่ะผมก็ทำการถอนเงินเสร็จแล้ว เดี๋ยวรอเงินเข้าอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเรามาดูในของเมนูในการหาเงินนะครับ แล้วก็เมนูต่างๆกันเลยดีกว่า แบบคร่าวๆกันนะครับ แอปนี้มาเล่นง่ายๆ ไม่ได้ยากหรอก หน้าแรกเลยนะครับ ก็มาในของหน้าหลักก็จะเป็นแอปในการอ่านนิยายนะครับ เห็นไหม นี่ใครที่ชอบอ่านนิยายอ่ะต่างๆเนี่ย นี่เรื่องแรกนี้เลยครับ กดเข้าไปอ่านได้เลยนะ แต่งงานนะครับ นี่หลอกๆแต่รักของจริงนะครับ นี่ใครที่จะอ่านนะครับ ก็กดอ่านต่อได้เลย อ่านแล้วก็ได้รับเหรียญด้วยนะ แอปนี้มันมีข้อดีตรงนี้แหละสำหรับใครที่ชอบอ่านนะครับ อ่านแล้วก็ได้รับเงินด้วยนะ ส่วนใครที่ไม่ชอบมาอ่านก็สามารถดูวิดีโอได้ ถ้าเราอ่านแล้วเนี่ย เห็นไหมตรงกล่องข้างบนเนี่ยมันก็จะขึ้นมานะ ถ้ามันเต็มเราก็จะได้รับเหรียญ จริงๆเราไม่จำเป็นต้องอ่านก็ได้ เราแค่เลื่อน เลื่อนผ่านๆไปนี้ก็ได้นะครับ เลื่อนผ่านๆไปนี้ก็ได้นะ ให้มันขึ้นแล้วก็เต็ม เราก็จะได้กล่อง สมบัติมานะ เห็นไหมเต็มแล้วแล้วเราก็จะได้กล่องมา โอเค กดกลับก่อนนะ กดกลับก่อนนะครับ นี่อย่างเช่นว่าเมื่อกี้เราทำการดูแล้วมันเต็มแล้วใช่ไหม กล่องมันก็จะมาตรงนี้ นี่เลย เราก็สามารถกดรับกล่องแล้วก็ลุ้นว่าเราจะได้ประมาณกี่เหรียญ เท่าไหร่ยังไงกันแน่นะครับ นี่การอ่านนิยาย ง่ายๆครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็จะมีในของเหรียญตรงนี้ เราก็สามารถกดรับได้เลยนะ กดรับเข้าไปได้เลยนะครับ อันนี้คือเราสามารถกดรับได้เลย และอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นในของการดูวิดีโอ แนะนำนะครับ เพลงเกมต่างๆนะ สำหรับใครที่อยากดูก็ดูได้นะครับ และมาในของตรงรางวัลตรงนี้ รางวัลตรงนี้ก็จะมีการในของหมุนสปินนะครับ เปิดต่างๆ เช็คอิน สำหรับใครที่ยังไม่ได้เช็คอินรายวันก็สามารถกดเข้าไปเช็คอินได้เพื่อที่เราจะได้รับเหรียญ แล้วก็รับคูปองต่างๆนะครับ อยู่ตรงนี้เลย นี่ก็กดเข้ามาเช็คอินกันได้นะ อ่ะต่อมาเราก็เลื่อนมานะครับโอ้เมนูมันเยอะมากนะเราก็เล่นไปเรื่อยๆนะก็จะมีตามที่เขาระบุเอาไว้ตรงเนี้ยเนี่ยเปิดการแจ้งเตือนต่างๆเนี่ย เล่นเกมพวกนี้ลุ้นรับโชคต่างๆเนี่ย โหลดแอปทดลองดูโฆษณานะครับแล้วชมวิดีโอเนี่ย และอีกอย่างหนึ่งใครที่อยากเชิญเพื่อนมาทำด้วยกันก็สามารถเชิญเพื่อนมาทำด้วยกันได้เลยนะครับ ก็ถ้าเราเชิญเพื่อนเราก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นจากการเชิญเพื่อน ก็คืออยู่ตรงนี้นะตรงนี้ครับเชิญชวนจะได้รับรางวัลสองเท่าก็กดเข้าไปได้เลย กดเข้าไปนะฮะ อ่าอันนี้เหมือนว่ามันจะไม่ได้ฮะ ตอนแรกมันจะเชิญได้นะ เดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่าเซิร์ฟเวอร์โอเคได้ละเมื่อกี้น่าจะเป็นเน็ตหลุดหรือเปล่านะฮะ มันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะ เราก็สามารถกดเชิญได้นะครับเชิญทันทีรหัสแนะนำต่างๆมันก็จะโผล่มา ตรงนี้ อ่ารหัสแนะนำของเรานะครับถ้าเราจะเชิญเราก็สามารถกดเชิญทันทีได้เลยนะแล้วก็จะมีลิงก์ให้เราทำการเข้ารอบลิงก์ และเราเอาลิงก์นั้นนะเอาไปทำการเชิญเพื่อนและให้เพื่อนไปโหลดแอปพลิเคชันใน Play Store แล้วก็ ใส่รหัสเชิญของเรา ก็จะได้รับเหรียญเพื่อนคนที่ใส่ก็จะได้เราก็จะได้เหมือนกัน ได้กันทั้งสองคนเลย ส่วนเงื่อนไขในการเชิญเขาก็จะระบุเอาไว้อยู่ข้างล่างนะเงื่อนไขการเชิญเพื่อนของเขาก็เขาก็จะระบุไว้ตรงนี้นะนี่หนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อนะฮะถ้าเราทำตามนะครับตามที่เขาระบุไว้ตรงนี้ก็อ่านนะฮะให้ทุกคนอ่านดู ก็จะได้รับในของตัวเหรียญนี้นะฮะรับเพิ่มมานะสำหรับคนที่เชิญนะครับ และถ้าเราเชิญเพื่อนเราก็ให้เพื่อนมาทำการใส่รหัสเชิญในของตรงนี้ด้วยก็จะเป็นหน้าของฉันนะครับ แอปนี้มันค่อนข้างโหลดช้านะแล้วก็มีปัญหาด้วยนะครับแต่การจ่ายเงินถือว่าจ่ายจริงนะ นี่โอเคโหลดเสร็จแล้วนะครับก็คือหน้านี้ กรอบรหัสเชิญนะครับให้เราทำการกดเข้าไปก็จะมีช่องในการใส่รหัสเชิญต่างๆก็คือตรงนี้เราก็จะได้รับเหรียญนะคนที่ใส่นะครับ โอเคสำหรับวันนี้เราก็มาทำการอัปเดตในของตัวแอป GoNovel ก็ประมาณแค่นี้กันก่อนเนาะ เดี๋ยวส่วนในของการถอนเงินนะครับเข้าวันไหนเข้าตอนไหนเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตใหม่อีกทีนึงละกันนะครับสำหรับใครที่ยังติดตามอยู่แล้วก็รอรับชมว่าในของตัวแอปนี้ยังจ่ายเงินกันอยู่ไหมรายการสองร้อยบาทเนี่ย
ในนะตอนนี้เงินก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ผ่านมาประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะครับ เงินก็เข้ามาแล้วนะของตัวแอป GoNovel ที่ผมได้ทำการถอนเงินไป สองร้อย บาทนะฮะ นี่เลยจำนวนเงินที่เข้าในของ True Money Wallet นะก็จะเป็นค่าย Payerman สิบ นะครับ อันนี้เลยนะจำนวน สองร้อย บาทนะที่ผมได้ทำการถอนเงินไปเมื่อกี้เลย ก็ถือว่าเป็นแอปที่ทำการจ่ายเงินดีเหมือนเดิมนะครับ และเป็นค่ายที่ยังได้เงิน ฟรีนะครับทำฟรีก็ยังใจดีนะครับ ได้เงินเหมือนเดิมสำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำก็มาทำด้วยกันได้เลยนะครับ ในของตัวแอปนี้ก็ถือว่าโอ้โห ผมทำมาก็นานอยู่นะครับ ในณตอนนี้ก็ยังได้เงินตามปกติเลย ใครที่พลาดก็ อย่าลืมนะครับ กลับมาทำด้วยละกัน เดี๋ยวเราไปดูในของตัวแอปกันเลยดีกว่าว่าสถานะเป็นยังไงกันบ้างแล้วนะ นี่ครับ นี่จำนวนมันขึ้นมา นี่มันเพิ่งขึ้นมานะฮะ สองร้อยบาท นี่เพิ่งขึ้นมาฮะ ได้รับเงินแล้ว สองร้อย นี่ก็ <laughs> ขึ้นช้านะ แต่ว่ามันเข้าในของ True Money ก่อน แต่ว่ามันขึ้นหน้าจอนี้ช้า แต่ไม่เป็นไรนะครับ ก็ช้าก็ถือว่ายังได้เงินตามปกตินะฮะ เราก็สามารถมาดูได้นะ จากตรงนี้กันเลยนะครับ ตรงจดหมายตรงนี้เขาก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับ เป็นของขวัญนะ ไม่ใช่ครับ เป็นการแจ้งเตือนนะฮะ นี่แจ้งถอนเงินนะครับ สองร้อยบาทของคุณนะครับ เข้าแล้วนะฮะ ก็ตรวจดูไปได้เลย กดเข้าไปดูได้เลย ดูทั้งหมด แล้วก็บันทึกการถอนก็คือประวัติการถอนเงินนั่นแหละ สองร้อยบาทที่ผมได้ทำการถอนเงินไปเมื่อกี้ นี่ซื้อขายสำเร็จแล้ว ก็แสดงว่าได้รับเงินแล้วนะ ผมถอนก็คือวันที่ สิบสอง ปี สิบสอง เนาะ เวลา เก้าโมงนะครับ สี่นาที ผมได้รับเงินมาที่ สิบโมงประมาณ สิบ กว่านาทีนะครับ ก็ได้วันที่ผมถอนเลยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดด้วย มันก็ถือว่า ปกติวันหยุดมันก็จะไม่จ่ายนะ วันนี้เป็นวันหยุดวันรัฐธรรมนูญนะครับ ก็ถือว่ามันจ่ายด้วย ก็ถือว่าดีนะ ดีนะ ไม่ต้องรอนานนะครับ ถอนปุ๊บรอแป๊บเดียวเข้าเลยนะครับ ในของตัวแอปนี้ ใครที่สนใจนะครับ ก็มาทำด้วยกันได้เลยนะ ง่ายๆไม่ยากนะครับ ตามที่ผมบอกไว้เมื่อกี้เลยนะครับ ง่ายมากนะ ห้ามพลาดเลยในของตัวแอปนี้ ถือว่าจ่ายจริงแน่นอนเนาะ ยังไงวันนี้นะครับ ก็มาทำการอัปเดตการถอนเงินในของตัวแอป GoNovel ก็ประมาณนี้เลยละกัน เนื่องจากว่าแอปนี้จ่ายเงินจริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเจอในการคลิปหน้าละกันนะ ใครที่สนใจก็กดลิงก์จากใต้คลิปไปโหลดแอปพลิเคชันใน Play Store ได้เลยนะครับ และหาเชิญและหาแนะนำลิงก์ต่างๆ ผมจะทิ้งเอาไว้ใต้คลิปเลยเนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ไว้รอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆจาก Money Page ด้วยละกันนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันในการคลิปหน้าครับ